สวัสดีครับ นี่คือโคตรข่าวขำบวก 5 กับผมเต้สุปจรกลิ่นสุวรรณนะครับ วันนี้ครับเราจะเริ่มกันที่คลิปรายงานข่าวของสถานีโทรทัศน์ KFOR ช่อง 4 ของสหรัฐครับที่ก็รายงานว่ามีโจรวัยรุ่นคนหนึ่งครับแหมเป็นหนุ่มน้อยแต่ตัวใหญ่ครับไปปล้นบ้านหลังหนึ่งเข้า แต่บอกได้เลยครับคลิปนี้มันขำตรงไหนรู้ไหมจากบ้านทั้งหมดที่มีบนถนนหรือในละแวกนั้นนะครับโจรคนนี้ไปเลือกบ้านผิดหลังจริงๆแหม ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของโจรวัยรุ่นคนนี้นะครับแต่ที่บอกได้เลยว่าเขาเลือกปล้นบ้านผิดเพราะไปปล้นบ้านของครูสอนมวยนอมฮิวสตันคนนี้ครับเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นครูสอนมวยน้ำหนัก220 ปอนด์ก็ราวๆ100 กิโลกรัมแต่100 กว่าโลนั้นกล้ามเนื้อล้วนๆครับพอเจอโจรจ้ำม่ำบุกเข้าบ้านในยามดึกเขาก็ออกไปไล่ตำรวจเจ้าของคดีเล่านะครับว่าโจรเนี่ยก็ทำทีเป็นขอโทษขอโพยแหมจะไม่ทำอีกแล้วนะจ๊ะจะไปแล้วแต่ด้านไปต่อยหน้าพี่นอมเข้าก่อนครับเท่านั้นแหละครับพี่นอมที่ไม่ได้ใส่นวมก็ใส่แหลกแจกแถมจนโจรสภาพเป็นอย่างที่เห็นแหละครับและหลังจากหายบวมก็เป็นอย่างนี้ ไอ้ยะอันนี้โดนชกหรือว่าไปอยู่รถทัวร์ที่เขาคว่ำบนเขาครับเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเจ็บแทนเลยนะครับเนี่ยก็สถานีโทรทัศน์ KFOR ช่อง 4 ก็ยังรายงานเพิ่มเติมนะครับว่านอกจากสถานที่เกิดเหตุสถานีตำรวจและก็ศาลแล้วเนี่ยโจรจ้ำม่ำบอกว่าขอแวะโรงพยาบาลเพื่อทำแผลเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับออยออยออยเห็นแล้วเจ็บจากเรื่องของขยะสังคมนะครับไปที่เรื่องของการเก็บขยะในเชิงสร้างสรรค์กันบ้างดีกว่าที่บ้านเรานี่แหละ ไปที่จังหวัดพิษณุโลกกับการเก็บขยะที่หวาดเสียวและสูงชันมากๆครับแหมจะไม่ให้เสียวได้อย่างไรครับก็ชมรมรักลำน้ำเข็กร่วมกับทีมกู้ภัย TRT และอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจากกิจกรรมโรยตัวเก็บเศษขยะตามหน้าผาลานหินแตกกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ทิ้งขยะตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินั่นเองและก็แน่นอนที่สุดนะครับคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ทิ้งขยะใช่ไหมแต่คนกลุ่มนี้แม่ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำกระดาษห่อลูกอมทิชชู่ซองขนมก้นบุหรี่ไม่สามารถย่อยสลายได้เองก็ส่งผลให้ทัศนียภาพที่สวยงามนั้นถูกทำลาย ซึ่งขยะเหล่านี้กว่าจะสามารถย่อยสลายได้เองคงต้องใช้เวลาอีกชาติเศษนะครับดังนั้นก็เลยมีอาสาเหล่านี้มาเสียวโชว์แม่ สุดยอดจริงๆ จริงๆแล้วโครงการนี้สุดยอดเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะเลือกอาสาสมัครไปทำกิจกรรมลักษณะนี้อาจจะต้องเลือกเฟ้นนิดนึงนะครับเอาคนที่ไม่กลัวความสูงนะครับเพราะว่าเกิดเป็นคนกลัวความสูงไปเล่นเนี่ยแล้วเกิดอุจจาระราดขึ้นมาเนี่ยเผลอๆขยะจะเยอะกว่าตอนที่ยังไม่เก็บซะอีกนะครับก็ต้องระวังกันนิดนึงและทั้งหมดนี้ก็คือโคตรข่าวขำบวก5ผมเต้สุวจรสวัสดีครับ บอกความสูงไง
อะไร